เอาละครับ สวัสดีชาว Anime Vanguards ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาทำการวิจัยอีกแล้วนะครับเออเหมือนคลิปไอสุคุนะเลยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับช่วงนี้น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นประเด็นถกเถียงกันนะว่า Broly เนี่ยเป็นตัวละครระดับ Vanguard มันเก่งจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็น Vanguard ที่แบบโอ๊ยไม่ได้เก่งอะไรมากมายดูดูแบบเฉยๆ เทียบกับ Vanguard ตัวอื่นมันแบบสู้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับว่า Broly มันกากจริงหรือเปล่า มันดูง่อยจริงหรือเปล่า มันดูแบบไม่สมกับเป็น Vanguard จริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา test ให้ดูกันนะครับว่ามันจริงไหม หรือบางทีตัวมันอาจจะเก่งแบบเวอร์ๆก็ได้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับสำหรับใครที่แบบลังเลว่าเอ้ยจะทำ Broly ดีไหมเอ้ยจะมาหาโมนาดให้มันดีไหมนะครับ วันนี้มีคำตอบนะจ๊ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับการวิจัยนะครับ คลิปนี้ถามว่าเป็นคลิปรีวิวไหมก็ กึ่งกึ่งรีวิวแล้วกันกึ่งกึ่งรีวิวกึ่งกึ่งแบบ ทดลองแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ โอ้ยครับ Broly ก็ค่าวางอยู่ที่ สามพัน ใช่ไหมเออ สามพัน นะครับ วางขั้นแรกก็ประมาณนี้วงโจมตีนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด passive ความสามารถเดี๋ยวค่อยอธิบายแบบท้ายๆแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงโจมตีขั้นแรกนะครับ damage start มา อันนี้โมนาดนะ stat ผมก็เป็น stat อ่า Z บวกทั้งหมดนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับส่วน family ที่ใส่นะครับก็เป็น fam นกอ้วนนะครับ อ่า เพิ่ม damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อ่า damage critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage cri สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาจริงที่ผมเอาลด damage cri มาเนี่ยไม่ใช่ลด damage cri นะครับ ที่ผมเอาลดอัตรา cri มาเนี่ยคือตัวละคร Broly เนี่ยมันสามารถตี cri ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันไป combo กับ passive มันได้ด้วยนะครับ passive คืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็บวกกับนี่เห็นไหมผมไป corrupt ได้บวก damage unbound ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยเอามาใส่เนาะประมาณนี้ อันนี้คือ Familiar Broly ที่ผมใส่นะครับ อ่าโอเค ขั้นแรกก็ damage ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็อัพไปประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้แอนิเมชันที่สองก็จะกลายเป็นท่าแบบนี้นะครับ เป็นการโจมตี เอ โอ อี line นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่มันก็ตีหลายฮิตนะเว้ย เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วก็ไปดูแอนิเมชันต่อไปนะครับ Breaking Point นะครับ ดูซิท่านี้เป็นยังไง นี่เวลาเราอัพเสร็จปุ๊บมันจะมีแอนิเมชันด้วยนะ เวลามันแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ ขั้นนี้จะเป็นการโจมตี Full เอ โอ อี นะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะ เป็นการโจมตี Full เอ โอ อี นะครับ อ่า แล้วก็ขั้นต่อไป ปั๊บ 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 อ่า ท่านี้ก็จะเป็นการโจมตี circle นะ อืม circle วงประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็อัพไปปึ๊บปึ๊บแอนิเมชันต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้เลย นี่เป็นไง cutscene เท่ปะ โคตรเท่นะครับ อันนี้คืออัพตันแล้วนะครับ นะครับ อัพตันก็ประมาณนี้ครับ stat damage สี่แสนหกนะครับ อ่า cooldown แปดวิระยะห้าสิบสี่นะครับ ซึ่งเอาจริงปะ ผมเชื่อเลยว่าหลายคนที่บอกว่ากากเนี่ย มันมองกันแค่ตัวเลข damage กับตัวเลข cooldown เว้ย แต่ความจริงแล้วนะครับ มา เดี๋ยววันนี้คลิปนี้นะผมก็จะมาแบบแกะหมดเปลือกเลยนะครับ ว่าความเก่งที่แท้จริงเนี่ย หรือว่าการเล่นให้มันแบบเต็มประสิทธิภาพเนี่ย มันเล่นยังไง มันเก่งยังไงนะครับ อ่ะ ขั้นแรกนะครับ มา เรามาดู passive ก่อนนะครับ passive Broly นะ passive แรกนะครับ เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับ มีอัตรา critical เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ มันจะทำการเพิ่ม damage critical แทนนะครับ หรือพูดง่ายๆเลยคือเป็นการ transfer จากตัวเลขอัตรา critical กลายเป็น damage critical แทนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะ งงไหมไม่งงเนาะ นะครับ แล้วก็ Broly เนี่ย ทุกๆ wave นะครับถ้าเกิด skip wave ไปเนี่ยมันจะเพิ่มอัตรา critical ห้าเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆนะครับสูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับตัวละคร Broly นะครับมันจะทำการ buff อัตรา critical ตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก wave นะครับแล้วก็สูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตรา critical นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้า Broly นะครับมันตีติด critical นะครับมันจะทำการล้าง debuff นะครับอืมโอเคไหมคือถ้าเกิดตัวละคร Broly เนี่ยมันตีติด cri นะครับมันจะทำการล้าง debuff ทุก debuff นะครับแต่ว่าไม่ล้าง stun นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเออเผื่อบางคนบอกว่าเอ้ Broly มันกันซีซีกัน stun ได้ไหมไม่กัน stun นะมันกันแค่พวกแบบ debuff ลด damage debuff ลด cooldown ไม่ใช่ลด cooldown ดิ debuff เพิ่ม cooldown debuff ลดระยะคือไอ้พวก debuff พวกนี้คือมันจะกันเว้ยแต่ถ้าเกิดไป stun นี่คือไม่กันนะครับประมาณนี้เนาะโอเคโอเคครับมาต่อมานะ passive ที่สองนะครับ อ่าเมื่อ Broly เนี่ยตีติด critical นะมันจะทำการโจมตีบึ้นนะครับเป็นการโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการเป็นการโจมตีแอนิเมชันหนึ่งนะครับคือมันจะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่า คือขั้นแรกอะมันจะตีแบบนี้ใช่ไหมแบบปล่อยกลิ่นปากไปนะแล้วก็เนี่ยแอนิเมชันที่สองก็จะตีแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นการบินขึ้นแล้วก็ระเบิดลงมาเข้าใจปะอ่าเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะรอสักครู่ รอมอนออกมาปุ๊บเนี่ยปะอันนี้ก็เป็นแอนิเมชันแรกนะครับแล้วก็ แอนิเมชันที่สองเดี๋ยวรอแป๊บนึง คือมันจะเป็นการบินขึ้นอ่ะรอแป๊บนึง ฟึบฟึบฟึบ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้คือมันไม่ติด cri เนี่ยในในแอนิเมชันนี้นะครับคือมันจะบินขึ้นแล้วก็ปล่อยลำแสงลงมา เออประมาณนี้นะครับ คือการตีเบิ้ลเมื่อกี้นะครับคือมันจะทำการ buff damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถติดสถานะ Rapture ได้นะครับหรือว่าสถานะ Rapture เนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะมันคือสถานะที่ตัดเลือดตัดฮิวถาวรนะครับประมาณนี้เนาะ ต่อมานะ passive สุดท้ายนะครับ อ่าเมื่อตัวละคร Broly เนี่ยโดน reduce cri ลงนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยคือถ้าเกิดตัวละครมันโดนลดอัตรา critical ลงนะครับมันจะทำการ ลดอัตราไม่ใช่ลดอัตราดิมันจะทำการลดค่า cost ลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับค่า cost ในการอัปเกรดตัวมันนะ ถ้าเกิดตัวละครมันโดน reduce cri ลงเนี่ยนะครับหรือว่าโดนลดอัตรา cri ลงนะครับมันจะทำการลดค่า cost ในการอัพ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดตัวละคร Broly ตีไม่ติด critical นะมันจะทำการโจมตี follow up ทันทีนะครับอืมประมาณนี้แล้วก็เพิ่ม damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับประมาณนี้เนาะนะครับหรือพูดง่ายๆเลยนะตัวละคร Broly เนี่ย ถ้ามันตีไม่ติด critical นะมันจะทำการตีเบิ้ลได้นะครับหรือว่าตี follow up ได้นะครับ และถ้าเกิดตัวมันตี cri ได้เนี่ยมันก็จะมันก็จะสามารถตีแอนิเมชันได้อีกเช่นกันหรือพูดง่ายๆเลยคือมันจะตีเบิ้ลได้สองแบบ นะครับงงปะ คือมันจะตีเบิ้ลได้สองแบบเว้ยแบบที่หนึ่งคือมันจะโจมตีเบิ้ลแบบทุ่มพื้นนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน อันนี้คือตี cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นปะ อ่าแอนิเมชันที่มันแบบทุบพื้นอ่ะคือเป็นการโจมตี follow up เป็นการตีเบิ้ลที่ไม่ติด critical งงไหมไม่งงนะเนี่ยมาในทางในทางเนี้ยนะครับ ส่วนไอ้ท่าที่มันบินขึ้นเนี่ยบินแล้วก็ปล่อยลำแสงสีเขียวเนี่ย มันคือท่าตีเบิ้ลที่มันตี critical งงปะไม่งงนะหรือพูดง่ายๆอ่ะ คือถ้า Broly มาตีติดครินะครับมันจะทำการ buff damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเบิ้ลเป็นแอนิเมชันที่มันบินขึ้นอ่ะแล้วก็ปล่อยลำแสงอ่ะ นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวมันตีไม่ critical เนี่ยมันจะทำการแบบตีเบิ้ลเป็นแอนิเมชันที่มันทุบพื้นอ่ะเหมือนเมื่อกี้เห็นป่ะที่มันแบบพุ่งไปทุบอ่ะนะครับประมาณนี้ หรือสรุปง่ายๆเลยนะแบบเข้าใจง่ายนะ Broly นะไม่ว่ามันจะตี critical ได้หรือแบบตีไม่ติดครินะครับมันจะสามารถเบิ้ลได้สองแบบเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ skill บ้างดีกว่านะครับ skill Broly นะเป็น skill ที่ buff อ่าอัตรา critical ให้ตัวละครธาตุ Umbral ด้วยนะครับอืมอย่างเช่นแบบเรามีตัวละครอย่างดันเต้เรามีตัวละครอย่างอ่ากัสอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะโดน buff damage คริไปด้วยนะครับ buff damage คริแล้วก็ buff อ่าอัตรา critical ไปด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่ะหรือพูดง่ายๆเลยคือมันจะ buff damage critical สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ wave เรื่อยๆนะครับแล้วก็ buff crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเช่นกันนะครับอืมเข้าใจปะเอออันนี้ถ้าเกิดแปลผิดขออภัยด้วยเนาะ หรือเอาง่ายๆนะถ้าเกิด Broly ยิ่งกางอาณาเขตเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มอัตรา critical มากขึ้นยิ่งเพิ่ม damage คริมากขึ้นนะครับแล้วก็อาณาเขตนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้นานถึงสิบห้า wave นะครับ แล้วก็ไอ้ skill อาณาเขตของ Broly นะครับใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อเกมเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดกันเลยนะครับฟึบ เห็นไหม เนี่ยครับเราก็จะเพิ่มอัตราคริเพิ่ม damage คริก็ตามก็ตามที่อ่านไปเมื่อกี้เนาะนะครับแล้วก็อาณาเขตนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันอยู่แค่สิบห้า wave เท่านั้นนะครับแล้วก็กดได้ครั้งเดียวต่อเกมเท่านั้นนะครับอืมประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรากด skip wave ดิ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยปะ คือมันจะเพิ่ม damage critical ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆแล้วก็เพิ่มอัตรา critical เรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในอาณาเขตเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ หรือพูดง่ายๆเลยคือถ้าเกิด Broly ยิ่งยิ่งอยู่ในอาณาเขตเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเว้ย เออดามง damage คริอัตราคริก็จะแบบเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะเมื่อกี้นะ passive แรกนะครับถ้า Broly เนี่ยอัตรา critical มันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันจะทำการเพิ่ม damage critical ตัวมันแทนนะครับอืมก็จะยิ่งทวีคูณความแรงแม่งเข้าไปอีกอะนะครับแล้วคุณดูแอนิเมชันการโจมตีมันดิ เห็นปะ คือมันเป็นตัวละครที่แม่งแบบ ตีต่อเนื่องมกมากๆเลยเห็นไหมคือมันตีไม่หยุดเลยคุณดูเนี่ยเนี่ยคุณสังเกตการตีแม่งนะเว้ยเนี่ย แล้วก็บินปุ๊บแล้วก็ปล่อยลำแสงปุ๊บอ่ะเสร็จปั๊บลงแล้วก็ปล่อยลำแสงอีกฟึบเห็นไหม แล้วก็บินขึ้นอีกฟึบแล้วก็ง้างแล้วก็ปล่อยนี่ เป็นไง เออแล้วผมลืมบอกไปนะสำหรับการโจมตีเบิ้ล Broly ที่มันแบบบินขึ้นอ่ะมันจะตีเบิ้ล full เอ โอ อี ด้วยนะเว้ยเออเหมือนซูคุนะเลยครับ ใช่ผมลืมบอกไปขออภัยนะครับคือ ไอ้ท่าที่มันบินขึ้นเนี่ยนะครับมันจะตีเบิ้ลเป็น full เอ โอ อี ด้วยนะครับเหมือนสาคูเลยเหมือนซูคุนะเลยนะครับ หรือพูดง่ายๆเลยคือการตีเบิ้ลขั้นเนี่ยมันเหมือนซูคุนะเวอร์ชันตีติด critical อ่ะเออเข้าใจปะเนี่ยคุณดูดิคือมันเป็นตัวละครที่ตีแบบต่อเนื่องสัสๆแหละ แล้วก็ cri ทุกดอกนะครับแล้วก็ damage cri ก็แรงไปด้วยตามจำนวนถ้าเกิดอ่าตัวเลขอัตรา critical มันเกินร้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นเพิ่ม damage cri ให้มันแทนนะแล้วถ้าเกิดมันอยู่ในอาณาเขตเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงด้วย นะครับประมาณนี้เป็นไง ใครบอกว่ากาก ใครบอกว่าเอ้ย Broly กากจังเลยครับพี่ Broly L เกิน Broly M L Broly mid นู่นนี่นั่น Broly มันดูไม่ค่อยสุดมันเฉยๆมากถ้าอยู่อ่าถ้าไปเทียบกับตัวละคร Vanguard เป็นไงกากปะละมึง <laughs> นะครับประมาณนี้เห็นไหมคือเป็นตัวละครที่รีด ดี พี เอส ได้โคตรดีอ่ะเออดีมากๆครับแล้วก็ที่สำคัญมาสามารถ buff ตัวละครธาตุ Unbound ได้ไม่ว่าจะเป็นกัสไม่ว่าจะเป็นดันเต้ไม่ว่าจะเป็นไบเคนอะไรก็ตามคือแม่ง buff คีได้เว้ยสำหรับตัวละครพวกเนี้ยเป็นไงคือแบบเก่งจริงๆอ่ะคือแม่งโกงจริงๆอ่ะคือแบบเป็น meta ดี พี เอส แบบต้นๆของเกมเลยนะครับประมาณนี้แหละสำหรับตัวละคร Broly นะใครบอกว่ากากผมมองว่าไอ้พวกที่บอกว่ากากอ่ะแม่งมาดูแค่ตัวเลข damage แบบต้นๆเว้ยคือมันไม่ได้เอาไปวิจัยเองมันไม่ได้แบบไปอ่าน passive แบบลึกๆอ่ะเออไอ้พวกนี้นะเออคือแบบดูแค่ตัวเลขอะแบบดูตัวเลขโอเค damage เท่านี้โอเค cooldown แม่งตีช้าตีเป็นกลวยจบเลยเออมันมองแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองเนื้อในมันจริงๆเนี่ยเอาไปวิจัยเอาไป test อ่าน passive ศึกษาความสามารถมันจริงๆเนี่ยคือมันเป็นตัวละครที่แม่งโคตร overpower damage แบบอลังการงานสร้างครับ ดี พี เอส นี่คือแบบเวอร์มากนะครับจากที่ผมไปดูคลิปฝรั่งเขานะเขาไปคำนวณ ดี พี เอส มาให้รวมๆนะแบบรีดประสิทธิภาพแบบสุดๆนะ Broly นะครับ ดี พี เอส มันจะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บวกๆอ่ะเป็นไงกากไหมล่ะ <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร Broly นะครับก็อันนี้เป็นคลิปแนวรีวิวบวกทดลองนะครับแล้วก็มาบอกด้วยกันนะครับว่ามันกากจริงไหมจากอย่างที่น้องๆมันบอกกันไหมว่าเอ๊ะมันกากมันเฉยๆมันสู้ Vanguard ตัวอื่นไม่ได้นะครับเออเอาเป็นว่ามันไม่กากแล้วกันผมให้ tier god tier broken นะครับตัวตัวละคร Broly นะครับสำหรับใครที่ลังเลนะว่าเอ้ย Broly จัด Monarch ได้มันดีไหมนะครับดีนะครับคุ้มแน่นอนนะครับผมใครที่แบบมี reroll ก็สามารถถลุง Monarch ได้มันได้แต่ถามว่าไม่ Monarch เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับเดดไอแม่งก็เก่งแล้วนะแต่ว่าเดดไอเนี่ยมันจะเก่งใน content ที่มันแบบ Infinity content แบบทัวร์นาเมนต์ content ที่แบบมัน Unlimit Wave เนี่ย content ที่แบบ late game จริงๆคือมันจะเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดแบบ content overall เกมทั่วไปก็ Monarch รับจบอยู่ดีนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมว่า Broly เป็นตัวละครที่ควรทำนะครับควรทำควรปั้นแล้วก็น่าหา Monarch อีกตัวหนึ่งนะเป็น Vanguard ตัวหนึ่งที่ top top เกมเลยนะครับอืมประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดพูดถึงมุมมองตัวละคร Vanguard ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นป๋าคางูซองอะไรงี้นะครับคือตัวละครแต่ละตัวเนี่ย Vanguard นะครับคือมันจะเก่งต่างแบบกันเลยซองมันจะเก่งเรื่องการเล่นง่ายเรื่องอัพง่ายเรื่อง summon นะครับคางูยะมันจะเก่งเรื่องการดูดธาตุแล้วก็ support เพื่อนได้กางอาณาเขตซับเพื่อนได้แล้วก็สามารถ blink ตีมอนได้ทั้ง map นะครับป๋าเอสคานอมันจะเด่นเรื่องการเผาแรง burn แรงที่สุดในเกม base damage สูงนะครับแล้วก็สามารถล้าง debuff ได้นะครับแต่ข้อเสียป๋าคือมันตีฮิตเดียว damage ดี พี เอส กับเผาเนี่ยมันแรงเว่อร์เลยเว้ยแต่ข้อเสียคือมันตีฮิตเดียวนะครับและ Broly นะเป็นตัวละคร Vanguard ตัวแรกนะครับที่เป็นตัวละครสาย damage critical นะครับเป็นตัวละครเปิด meta คริที่แบบจริงๆจังๆเลยเออเข้าใจปะประมาณนี้นะครับเห็นไหมคือตัวละคร Vanguard แต่ละตัวเนี่ยมันจะเก่งต่างแบบต่างสถานการณ์กันซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณเล่นเกมนี้แบบตันๆแบบ end game จริงๆอ่ะคุณก็ต้องมีทุกตัว Monarch อ่ะเออกูก็ต้องจัด Monarch ให้แม่งทุกตัวดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวละคร Broly นะครับไม่กากนะครับเก่งเก่งโคตรๆด้วยนะเป็นตัวละคร meta ดี พี เอส แบบ รีดๆแบบตึงๆเลยนะครับดูดิเนี่ยคุณดูดิคือแบบเห็นไหมเนี่ยคุณสังเกตดิ เออคือมอนหรือบอสคือแบบโอกาสที่มันจะหลุดวงนี่คือน้อยมากๆคือมันตีต่อเนื่องโคตรๆอ่ะเนี่ย เนี่ยบินแล้วก็ปล่อย ใช่ไหมบินเสร็จปั๊บลงพื้นแล้วก็ปล่อยต่อเนี่ยเห็นไหม นี่ แล้วก็บินอีก เนี่ยเห็นไหม เออประมาณนี้นะครับเป็นไง เก่งไหมโคตรเก่งนะครับอืมโอเคประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปที่มาบอกแล้วกันว่า Broly มันกากสมคำล่ำลือไหมก็ไม่กากครับเป็นตัวละครที่โคตร broken โคตรเก่งตัวหนึ่งเลยครับสำหรับสาย critical นะครับประมาณนี้ นะครับ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ